สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องวิวาห์จุ้นผีวุ่นรักค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2009 เรื่องราวเริ่มต้นที่คอนเนอร์ช่างภาพหนุ่มสุดฮอตไฟแรง นักล่อลวงสาวๆ ซึ่งเขาก็ได้ใช้ความฮอตของเขาแบบเกินคุ้มมาก และสนใจแต่ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยเท่านั้น ไม่คิดที่จะจริงจังกับใคร วันหนึ่งหลังจากเลิกงานคอนเนอร์กับนางแบบสุดฮอตก็จูบกันอย่างดูดดื่ม แต่แล้วอยู่ๆเมลเลขาของเขาก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ ซึ่งเธอนั้นก็น่าจะชินกับภาพพวกนี้แล้ว เธอจึงได้บอกเรื่องงานสำคัญกับเขา โดยไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร เธอได้เตือนคิวงานของเขา เรื่องการไปร่วมงานซ้อมใหญ่ ก่อนงานแต่งงานของพอลน้องชายของเขา และเมลยังได้บอกอีกว่าสาวๆทั้ง 3 คนที่เขาเคยเดทติดต่อมาพร้อมกัน คอนเนอร์จึงได้ตัดสินใจ ประชุมสายคุยทั้ง 3 คนไปเลย แล้วเขาก็กล่าวบอกเลิกทั้ง 3 คนพร้อมกัน ผู้หญิงทั้ง 3 คนนั้นจึงรู้สึกเสียใจมาก เพราะพวกเธอรักเขาไปแล้ว ทั้ง 3 จึงพร้อมใจกันต่อว่าคอนเนอร์ออกมาชุดใหญ่ แต่คอนเนอร์ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร วางสายและหันมาสนุกกับนางแบบสุดแซ่บต่อ จากนั้นเขาก็ออกเดินทางไปยังบ้านของพอลซึ่งเมื่อไปถึงเจนนี่ที่รู้จักวีรกรรมของคอนเนอร์ดี ก็มีท่าทีกังวลเล็กน้อยซานด้าเจ้าสาวของงานจึงได้พูดกับเจนนี่ว่า เป็นอะไรเพื่อนเจ้าสาวของฉันทุกคนก็เคยนอนกับเขาทั้งนั้นแหละ เขาคงไม่แย่นักหรอก เจนนี่จึงถึงกับทำตาโต ไม่อยากจะเชื่อ หันไปมองเหล่าเพื่อนเจ้าสาว แล้วคอนเนอร์ก็ได้เดินเข้ามาทักทายพอ แต่แล้วเขากลับกระซิบแนะนำน้องชายในเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่ง เขาได้บอกให้พอเปลี่ยนใจยกเลิกงานแต่ง แล้วหันมาใช้ชีวิตแบบเขา แต่พอก็ไม่เอาด้วย คอนเนอร์จึงได้ไปพูดกับซานด้าต่อว่า รู้ไหม ยกเลิกตอนนี้ก็ยังไม่สายนะซานด้าก็รู้สึกงงเล็กน้อย พอจึงได้พูดตัดบทออกมาว่า เขาแค่ล้อเล่นน่ะพร้อมกับขำแห้งๆออกมา และพวกเขาก็เริ่มซ้อมงานแต่งต่อ จากนั้นคอนเนอร์ก็ได้ไประลึกความหลังที่ห้องของลุงเวลุงที่เสียชีวิตไปแล้วของเขา เพราะไลฟ์สไตล์ของลุงก็ร้ายไม่แพ้กันกับคอนเนอร์ เขาจึงรู้สึกชอบลุงมาก แต่แล้วเขาก็ต้องถึงกับหัวเสีย เมื่อเห็นว่าห้องของคุณลุงถูกตกแต่งด้วยธีมงานแต่ง เขาจึงลงมือรื้อมันทิ้งทันที จนเจนนี่ต้องเข้ามาถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น คอนเนอร์จึงได้บ่นออกมาชุดใหญ่ แต่บ่นไปบ่นมา เขาก็วกมาพูดหยอดเจนนี่จนได้ แต่เจนนี่ก็ไม่เล่นด้วย หันหลังเดินออกไป จากนั้นพวกเขาก็มาร่วมโต๊ะทานอาหารกัน พอนั้นก็ได้ขอให้คอนเนอร์กล่าวอวยพรให้เขาในงานแต่งวันพรุ่งนี้ คอนเนอร์ก็รู้สึกไม่เห็นด้วย เพราะเขาไม่สามารถที่จะกล่าวอวยพรได้ เขาไม่เชื่อในเรื่องของความรักหรือการแต่งงาน เขามองว่ามันแย่ เขาจึงได้พูดแต่คำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจของคนฟังออกมา จนทุกคนรู้สึกแย่ แล้วเขาก็ลุกออกจากโต๊ะอาหารไป ตรงไปที่ห้องน้ำสักพักหนึ่งเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น วิญญาณของลุงเวได้ปรากฏกายออกมา คอนเนอร์ก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อ พูดออกมาว่า ลุงเว ลุงตายแล้วนี่ ลุงเวจึงได้เดินผ่านตัวเขา จนคอนเนอร์ยิ่งรู้สึกทึ่ง แล้วคอนเนอร์ก็ถามลุงว่า พระเจ้า ลุงมาทำอะไรที่นี่ ลุงเวก็ตอบว่า ฉันมาเพื่อเตือนแก อย่าเสียเวลาเหมือนอย่างฉันคอนเนอร์ก็บอกว่าพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยชีวิตของลุงนี่สุดยอดเลยลุงเป็นตำนานไปแล้วทั้งเงินทั้งปาร์ตี้ทั้งผู้หญิงลุงเวจึงได้พูดออกมาว่าเชื่อเหอะแกไม่อยากเป็นเหมือนฉันฉันจับตาดูแกอยู่และแกกำลังจะเป็นเหมือนฉันไม่มีใครแตะแกได้แต่คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปคืนนี้จะมีผีสาวมาเยี่ยมแก3ตนและแกจะได้สัมผัสถึงบางอย่างที่ไม่เคยเจอมานานบางอย่างเช่นความรู้สึกแล้วลุงก็หายไปก่อนที่คอนเนอร์จะได้พูดอะไรคอนเนอร์จึงได้คิดไปว่าทั้งหมดนี้คงจะเป็นแค่ภาพหลอนในหน้าของเจนนี่ซานดาก็ได้แนะนำแบดหนุ่มโสดเพื่อนของเธอให้เจนนี่รู้จักเพราะเธออยากให้เจนนี่ออกเดทสักทีเธอจึงได้พูดอวดทั้งคู่แบบสุดๆส่วนคอนเนอร์หลังจากเจอผีเขาก็ได้ไปพูดจีบแม่ของเจ้าสาวที่โสดมานานแต่แม่ของเจ้าสาวก็ไม่เล่นด้วยเขาจึงได้ไปพูดจีบเพื่อนเจ้าสาวต่อจนเขาสามารถหลอกล่อเธอได้เขาได้นัดให้เธอไปเจอในห้องในอีก5 นาทีเพื่อนเจ้าสาวจึงได้ตาลุกวาวรีบไปทันทีและก่อนที่คอนเนอร์จะตามไปเจนนี่กับแบดก็ได้ตรงมาคอนเนอร์กับเจนนี่จึงได้พูดแซกกันไปมานิดหน่อยแล้วคอนเนอร์ก็ตรงไปที่ห้องค่อยๆเดินไปที่เตียงอย่างสุขใจแต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจมากๆเพราะจากจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่รออยู่มันได้กลายเป็นผู้หญิงคนอื่นแทนคอนเนอร์จึงพูดออกมาว่าคุณเป็นใครเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่าทำไมจำฉันไม่ได้เหรอเราเคยสนุกกันคอนเนอร์จึงได้นึกอยู่สักพักจนเขานึกออกว่าเธอคือเอริสันเอริสันก็ทำท่าทางดีใจที่เขาจำเธอได้แล้วเธอก็พูดมาว่าใช่ฉันคือเอริสันตอนนี้ฉันเป็นผีฉันเป็นผีอดีตแฟนสาวของคุณคอนเนอร์ก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อเขาจึงได้ลองใช้เชิงเทียนแหย่ลงไปที่ท้องของแอริสันซึ่งมันก็ทะลุผ่านทันทีคอนเนอร์จึงรู้สึกกลัวมากรีบวิ่งหนีออกไปแต่แอริสันก็วาร์ปตามเขาไปได้เธอจึงได้พูดออกมาว่าถามจริงนี่คุณวิ่งหนีผีเหรอคอนเนอร์ก็ได้วิ่งหนีต่อแต่เขาก็หนีเธอไม่พ้นเขาจึงได้บ่นออกมาว่าผมตาฝาดไปคุณไม่มีจริงหรอกคุณเป็นแค่ความจำที่ผุดขึ้นมาเพราะฤทธิ์เหล้าและจากความเศร้าที่พอจะแต่งงานแต่แอริสันก็ไม่สนว่าเขาจะเชื่อไหมเธอได้บอกเขาว่ามันจะต้องวิเศษแน่ๆฉันจะพาคุณย้อนเวลากลับไปหาสาวๆแล้วหวังว่าคุณจะสำนึกได้ว่าตัวเองเลวร้ายแค่ไหนพร้อมหรือยังแล้วแอริสันก็ดีดนิ้วทำให้เตียงที่พวกเขาอยู่เคลื่อนที่ไปวาร์ปกลับไปยังอดีตในปี 1982 ปีที่คอนเนอร์มีความรักเป็นครั้งแรกและเด็กสาวที่ครองหัวใจเขานั้นก็คือเจนนี่เจนนี่ได้มอบกล้องให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดในวัยเด็กคอนเนอร์ก็รักเจนนี่ด้วยหัวใจจริงจนเจ้าตัวยังไม่อยากจะเชื่อว่าตนเองเคยมีโมเมนต์แบบนี้เขายังได้เห็นพ่อกับแม่ของเขาอีกครั้งก่อนที่พ่อแม่จะเสียไปเพราะอุบัติเหตุจนทำให้ครอบครัวของเขาเหลือเพียงแค่ลุงเวพ่อและเจนนี่ซึ่งมันทำให้เจนนี่รู้จักตัวตนของคอนเนอร์ดีตัวตนก่อนที่เขาจะเจ้าชู้แล้วแอริสันก็พาคอนเนอร์วาร์ปไป ในงานปาร์ตี้ที่คอนเนอร์พยายามจะเปลี่ยนให้ความรักของเพื่อนกลายเป็นความรักแบบหนุ่มสาวเขาพยายามจะขอเจนนี่เต้นรำแต่เจนนี่กลับถูกหนุ่มฮอตที่สุดในโรงเรียนอย่างพีทหมายปองและกำลังส่งเพื่อนมาขอเธอเต้นรำเจนนี่จึงได้ตอบตกลงเต้นรำกับเขาแถมทั้งสองยังได้จูบกันต่อหน้าคอนเนอร์อีกคอนเนอร์จึงรู้สึกเสียใจมากวิ่งออกจากงานไปเขาได้มาระบายความเสียใจกับลุงเวและจากความเสียใจก็ได้เปลี่ยนไปเป็นความโกรธลุงเวที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้พาคอนเนอร์ไปที่บาร์ทำให้คอนเนอร์รู้จักโลกอีกใบหนึ่งเขาตั้งใจจะทำให้คอนเนอร์ลืมเจนนี่ไปซะและหันมาเป็นแบบลุงลุงเวจึงได้เริ่มสอนกลยุทธ์การจีบหญิงและการเป็นเพย์บอยให้แก่คอนเนอร์เอริสันจึงถึงกับทนฟังไม่ได้เอาหัวเขกกับโต๊ะรัวๆเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คอนเนอร์กลายเป็นคนเจ้าชู้แล้วเอริสันก็พาคอนเนอร์ว่าไปอีก2 ปีหลังจากที่คอนเนอร์หัดเป็นเสือผู้หญิงเขาได้เมินเจนนี่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่ยอมทักทายเจนนี่และเริ่มคบกับเอริสันแถมยังได้จูบกันต่อหน้าเจนนี่ทำให้เจนนี่รับไม่ได้เดินออกไปจากนั้นเอริสันก็ว่าไปตอนที่คอนเนอร์เริ่มเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงคอนเนอร์กับเจนนี่ก็ได้วนมาพบกันอีกครั้งคอนเนอร์จึงได้พยายามใช้ skill การเป็นเพย์บอยพูดหวานล้อมให้เจนนี่ขึ้นห้องไปกับเขาแต่เจนนี่ก็ไม่ตามเกมเขาง่ายๆเพราะเธอไม่ได้ชอบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยคอนเนอร์ก็ไม่ยอมแพ้ยังพยายามต่อเรื่อยๆเริ่มออกเดทกับเจนนี่พูดคุยศึกษาเธอมากขึ้นและหลังจากพยายามจีบอยู่หลายสัปดาห์เจนนี่ก็ยอมเปิดใจให้เขาคอนเนอร์ก็ได้รักเจนนี่ด้วยหัวใจจริงๆจนเขารู้ตัวว่ากำลังจะต้องผูกมัดเขาจึงได้เลือกทำเหมือนเช่นเคยคือชิ่งหนีหายไปเช้าวันต่อมาเมื่อเจนนี่ตื่นมาไม่พบกับเขาหัวใจของเธอจึงแตกสลายทันทีเธอร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้าคอนเนอร์ที่เห็นเจนนี่เป็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกสะเทือนใจแล้วเอริสันก็พาคอนเนอร์ไปพบกับบรรดาเหล่าสาวๆที่เขาเคยออกเดทมันมีเยอะมากน่าจะเป็นร้อยๆคนได้สาวๆพวกนั้นก็ได้ตรงเข้ามาลุมล้อมเขาจนคอนเนอร์รู้สึกอึดอัดทนไม่ไหวนอนละเมอกลิ้งตกเตียงไปเขาจึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นและคิดไปว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาแค่ฝันร้ายไปเขาจึงได้รีบออกไปหาเหล้าดื่มทันทีแต่ทั้งบ้านเหลือเพียงแค่แชมเปญเขาจึงไม่มีทางเลือกลงมือเปิดขวดทันทีฝาแชมเปญจึงได้พุ่งไปชนกับขาตั้งเค้กแต่งงานจนเค้กแต่งงานเอียงล้มลงมาคอนเนอร์ก็รีบพยุงเค้กไว้และพยายามเอื้อมมืออีกข้างไปหยิบขาตั้งที่หลุดออกแต่มันก็สายเกินไปเค้กแต่งงานได้ล้มลงมาจนเละหมดซานดาที่เข้ามาเห็นจึงกรีดร้องออกมาทันทีทุกคนที่ตามมาก็สลดใจไม่แพ้กันแล้วซานดราก็ปี๊ดแตกต่อว่าคอนเนอร์ออกมาพ่อของซานดราจึงได้รีบห้ามเธอไว้พ่อก็รีบพาซานดราออกไปสงบสติอารมณ์เมื่อทุกคนออกไปคอนเนอร์ก็ทำความสะอาดโดยมีเจนนี่ยืนขำสมน้ำหน้าเขาอยู่ข้างๆคอนเนอร์จึงได้ชวนเธอคุยเขาได้กล่าวขอโทษเธอเรื่องที่เขาทำกับเธอตอนนั้นเขายังได้จูบเจนนี่และบอกรักเธอเจนนี่จึงได้รีบผลักตัวเขาออกแล้วพูดออกมาว่าเดี๋ยวคอนเนอร์ฉันได้ยินที่คุณพูดและคิดว่าคุณเชื่ออย่างนั้นจริงแต่ฉันรู้จักคุณดีพรุ่งนี้เช้าตอนฉันตื่นคุณก็หายไปแล้วเจนนี่ก็เดินออกไป จากนั้นคอนเนอร์ก็กลับไปที่ห้องของเขาและเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งกับสาวที่มาแอบรอเขาเพราะเขาคิดว่าเธอเป็นผีเขาจะได้รีบวิ่งออกไปตรงไปที่รถกะจะขับหนีไปพักที่โรงแรมแทนแต่แล้วรถของเขาก็สตาร์ทไม่ติดและจู่ๆเมลเลขาของเขาก็โผล่ออกมาเขาจึงรีบสวมกอดเธอทันทีแต่ร่างกายของเธอกลับทะลุผ่านได้คอนเนอร์จึงตกใจมากเมลจึงได้อธิบายให้เขาฟังจนเขาได้รู้ว่าเมลคือผีปัจจุบันที่จะมาให้บทเรียนแก่เขาจากนั้นเมลก็พาคอนเนอร์เข้าไปในวงเพื่อนที่กำลังนั่งเม้ามอยเขากันอย่างสนุกสนานยกเว้นพอเขายังคงพูดข้อดีของคอนเนอร์ให้ทุกคนฟังเขาได้พูดชมพี่ชายออกมาจากใจจริงจนคอนเนอร์ที่ฟังอยู่รู้สึกซึ้งใจมากเมลที่เห็นท่าทีคอนเนอร์เป็นแบบนั้นเธอจึงได้พูดออกมาว่าคอนเนอร์คุณคงไม่ได้ซาบซึ้งอะไรใช่ไหมเพราะความรักมันไม่มีจริงมันก็แค่อาหารจานหลักของคนอ่อนแอไร้การศึกษาซึ่งคำพูดพวกนี้นั้นมันก็คือคำพูดที่คอนเนอร์เคยพูดไว้และทั้งสองคนก็เดินมาดูเจนนี่ซึ่งเจนนี่นั้นเธอที่เคยมั่นใจว่าตัดใจจากคอนเนอร์ได้แล้วแต่เมื่อเธอได้มาเจอกับคอนเนอร์จริงๆเธอกลับยังคงรู้สึกรักเขาเธอยังคงเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอแบร์จึงได้ช่วยพูดปลอบเจนนี่จนเจนนี่รู้สึกดีขึ้นแล้วเมลก็พาคอนเนอร์วับไปหาสามสาวที่คอนเนอร์เพิ่งจะบอกเลิกเมลนั้นได้นัดทั้งสามสาวมาปลอบทุกเรื่องคอนเนอร์เมลได้เลี้ยงเครื่องดื่มสาวๆทั้งสามพร้อมกับพูดปลอบว่าสาวๆอย่าไปเสียดายเลยเขามันไม่มีหัวใจลองคิดดูสิไม่ว่าเขาจะนอนที่ไหนเพราะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเขาก็จะต้องอยู่คนเดียวสามสาวก็รู้สึกเห็นด้วยคอนเนอร์จะรู้สึกอึ้งมากเขาได้แต่สงสัยว่าทำไมสาวๆถึงเกลียดเขาลุงเวจึงได้มาให้คำตอบแก่คอนเนอร์บอกเขาว่าเพราะผู้หญิงไม่ชอบการถูกหลอกคอนเนอร์จึงได้เถียงว่าผมแค่เคยหลอก 2-3 คนเองทันใดนั้นฝนก็ได้ตกลงมาลุงเวจึงได้บอกเขาว่านี่คือน้ำตาของสาวๆที่เคยร้องไห้เพราะนายมาทั้งชีวิตจากนั้นคอนเนอร์ก็ได้กลับมายังโลกปัจจุบันขณะเดียวกันซานดราก็กำลังโมโหสติแตกอยู่เพราะเธอได้ล่วงรู้ความลับว่าเพื่อนของเธอเคยนอนกับพอและที่เธอรู้เรื่องนี้ก็เพราะคอนเนอร์หลุดปากบอกเรื่องนี้กับเพื่อนเจ้าสาวคนนั้นคอนเนอร์จึงได้เข้าไปช่วยพูดบอกให้ซานดรายกโทษให้พอแต่ยิ่งเขาพูดมันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงพอจึงได้กล่าวขอร้องขอให้คอนเนอร์กลับไปเขายังได้พูดทิ้งท้ายว่านายน่ะมาทำให้วันหยุดของทุกคนมันแย่ไปหมดคอนเนอร์จึงได้รีบกล่าวขอโทษพอแต่พอก็ไม่สนพูดออกมาอีกว่าพวกเขาน่ะพูดถูกฉันไม่ควรเชิญนายมางานนี้ที่ผ่านมาฉันพยายามบอกตัวเองว่านายน่ะจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ฉันคิดผิดนายกลับไปซะเหอะที่นี่ไม่มีใครต้องการนายคอนเนอร์จึงรู้สึกหดหู่ใจมากเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับตะโกนเรียกให้ผีสาวตนที่3ออกมาทันใดนั้นละอองหิมะก็ได้พัดมารวมกันกลายเป็นผีสาวตนที่3เธอเป็นผีที่งดงามมากจนคอนเนอร์ละสายตาจากเธอไม่ได้แล้วผีสาวตนที่3ก็ได้เดินนำทางคอนเนอร์ไป ไปยังอนาคตเจนนี่กำลังเข้าพิธีแต่งงานกับแบดคอนเนอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกรับไม่ได้โวยวายออกมาบอกว่าเจนนี่ต้องแต่งงานกับเขาแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองเจนนี่มีความสุขและสักพักหนึ่งแขกในงานก็หายไปเหลือแต่พอที่นั่งทำหน้าเศร้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวจากการที่เขาผิดหวังในความรักไม่ได้แต่งงานกับซานดราแล้วพอก็เดินออกไปคอนเนอร์ก็เดินตามเขาไปเดินไปได้สักพักพอก็มีสภาพแก่ลงเขาได้เดินไปร่วมงานศพของคอนเนอร์งานศพที่แขกในงานมีเพียงแค่พอเท่านั้นไม่มีใครมาร่วมงานศพเขาเลยคอนเนอร์จึงรู้สึกว่ามันน่าสมเพชมากลุงเวจึงได้เดินเข้ามาพูดกับเขาว่านี่แหละชีวิตคนอย่างเราไม่มีใครใส่ใจไม่มีใครคิดถึงแกหรอกซึ่งในตอนนี้นั้นเมื่อคอนเนอร์จากไปพอก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวคอนเนอร์จึงโวยวายออกมาอีกครั้งบอกพอว่ามันต้องไม่เป็นแบบนี้ลุงเวจึงได้พูดออกมาอีกว่าแกทำอะไรไม่ได้หรอกแกเป็นคนก่อตอนนี้แกก็ต้องรับผลที่ตามมาจะพูดยังไงดีล่ะถ้านายไม่กล้าที่จะรักใครรักแบบไม่มีเงื่อนไขสุดท้ายนายก็ต้องอยู่คนเดียวเมื่อสิ้นสุดเสียงลุงเวก็ผลักคอนเนอร์ลงไปในหลุมศพพร้อมกับบอกให้สาวๆเข้ามาสาวๆจึงได้ตรงเข้ามาช่วยกันนำดินโยนใส่หลุมศพกลบฝังคอนเนอร์คอนเนอร์ก็รู้สึกกลัวมากพยายามร้องขอโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคอนเนอร์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นที่เตียงเขารู้สึกโล่งใจมากที่ตนเองยังไม่ตายแล้วเขาก็รีบตรงไปที่งานแต่งแต่งานแต่งก็ถูกยกเลิกแล้วซานด้าก็กำลังเดินทางไปที่สนามบินคอนเนอร์จะได้รีบขับรถตามพวกเขาไปเขาอยากจะแก้ไขเรื่องทุกอย่างเขาจะได้รีบไปขวางหน้ารถของซานด้าอย่างไม่คิดชีวิตแล้วเขาก็กล่าวขอโทษซานด้าทุกเรื่องก่อนที่จะกล่าวขอร้องขอให้เธอคิดเรื่องแต่งงานกับพออีกครั้งแต่ซานด้าก็ไม่ยอมเชื่อคำพูดเขาพูดออกมาว่าแต่เขานอกใจฉันคอนเนอร์จึงเถียงกลับไปว่ามันตั้งชาติหนึ่งมาแล้วแถมเพื่อนคุณก็โคตรยั่วเลยและจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้โกรธเพื่อนคุณเลยใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้แคร์เลยคุณรักพอมากจนยกโทษให้เขาได้ซานด้าจึงได้เถียงออกมาว่าคุณไม่รู้หรอกว่าฉันรู้สึกยังไงคุณไม่เคยเชื่อเรื่องความรักคอนเนอร์จึงได้พูดถึงเรื่องของเขากับเจนนี่ตอนที่เขาเลือกที่จะหนีออกมาเขาได้พูดออกมาว่าผมรู้สิผมเคยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วเพราะมันทำให้ผมกลัวกลัวจนแทบจะเป็นบ้าถ้าเกิดว่าเธอทำให้ผมเจ็บถ้าเกิดว่าเธอตายชีวิตของผมคงจะจบสิ้นผมจึงเลือกที่จะหนีและสิ่งนี้มันก็เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมและคุณกำลังทำผิดพลาดเหมือนกันผมคงบ้าแน่ถ้าจะนั่งดูอยู่เฉยๆมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับความเจ็บปวดนะแต่ผมรับประกันได้ว่าความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกมันเทียบไม่ได้เลยกับการเดินหนีความรักอย่าเดินหนีอย่าทำอย่างนั้นเลยซานดราจึงรู้สึกเริ่มคล้อยตามเขาเธอจึงได้ตัดสินใจให้โอกาสพออีกครั้งงานแต่งจึงยังคงมีต่อไป ทุกคนกลับมามีความสุขและต่างร่วมยินดีให้แก่คู่บ่าวสาวคอนเนอร์ยังได้กล่าวอวยพรให้แก่ทั้งคู่ด้วยจนพอและซานดรารู้สึกซึ้งใจมากบทเรียนผีราคาแพงครั้งนี้คุ้มค่าจริงๆค่ะจากนั้นคอนเนอร์ก็ออกมาคุยกับเจนนี่เจนนี่นั้นก็รู้สึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอนเนอร์ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้คอนเนอร์ก็ตอบเธอไม่ได้แต่เขาก็บอกเธอได้เพียงอย่างเดียวว่าความรู้สึกที่เขามีให้เธอมันยังคงอยู่ในหัวใจของเขาแต่เจนนี่ก็ยังคงกลัวว่าเธอจะถูกหลอกอีกคอนเนอร์จึงได้นำรูปถ่ายรูปแรกที่เขาถ่ายเธอในวัยเด็กออกมารูปที่เขาสัญญาว่าจะเก็บไว้ตลอดไปเจนนี่ก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อว่าเขายังเก็บมันไว้อยู่และคอนเนอร์ก็ได้กล่าวขอโอกาสขอให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งเพื่อให้เขาได้อยู่กับเจนนี่เขาได้พูดออกมาว่าผมสัญญานะว่าพอคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าผมจะยังอยู่ทุกๆเช้าเลยเจนนี่จึงถึงกับน้ำตาไหลออกมาแล้วคอนเนอร์ก็ได้บรรจงจูบไปที่มือของเจนนี่ทั้งสองจึงได้จูบกันแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องวิวาห์จุ้นผีวุ่นรักเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย